สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง สื่อการสอนในวิชาส่วนประกอบอาคาร รายชื่อสมาชิกจะมีดังนี้นะครับ หนึ่ง นายชยุทธรุ่งเรือง สอง นายทักษิณครุโคสกุล สาม นายวินัยใจแก้ว ครูที่ปรึกษา ครูกิติวราหน สอง ครูเอื้ออารีปันศรี บทที่หนึ่งที่มาและความสำคัญของโครงงาน สื่อการสอนนั้นมีหลายแบบ เช่น สื่อการสอนประเภทวัสดุ สื่อการสอนประเภทอุปกรณ์ สื่อการสอนเทคนิคหรือวิธีการ วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อศึกษาโครงสร้างบ้าน สอง เพื่อศึกษาวัสดุที่ใช้งาน สาม เพื่อเป็นสื่อให้ผู้เรียนในวิชาส่วนประกอบอาคาร ขอบเขตของโครงงาน หนึ่ง การจัดทำโครงงานสื่อการสอนขึ้นมาเพื่อให้รู้และง่ายต่อการศึกษาโครงงานของบ้าน สอง ผู้จัดทำโครงงานได้ศึกษาวัสดุเกี่ยวกับเหล็ก สมาร์ทบอร์ด และซีเมนต์บอร์ด เป็นต้น ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากโครงงาน หนึ่ง ได้รับชิ้นงาน สอง ได้รับสื่อ ได้เป็นสื่อให้กับผู้เรียน สาม ได้ศึกษาโครงสร้างบ้าน วิธีดำเนินงาน หนึ่ง ประชุมกับสมาชิกในกลุ่มเพื่อศึกษาหัวข้อที่สนใจในการทำโครงงาน สอง เลือกหัวข้อที่สนใจของกลุ่ม และปรึกษาต่อครูที่ปรึกษาโครงงาน สาม วางแผนการจัดทำโครงงานและเขียนโครงงาน สี่ นำเสนอโครงงานในมาในรูปแบบโครงงานที่สมบูรณ์ ห้า นำเสนอโครงงานที่สมบูรณ์แล้วมาจัดทำโมเดลแบบจำลองบ้าน หก นำเสนอผลงานโครงสร้างรูปแบบชิ้นงาน เจ็ด ประเมินผลงานและจัดทำโครงงาน นิยามศัพท์ หุ่นจำลอง หมายถึงวัสดุสามมิติที่สร้างขึ้นเพื่อเลียนแบบของจริง เนื่องจากข้อจำกัดบางประการที่ไม่สามารถใช้จากของจริงในการเรียนการสอนได้ สื่อการสอนหมายถึงวัสดุและวิธีการสื่อ ถ่ายทอดความรู้เข้าใจแก่ความผู้อื่น ง่ายและสะดวกมากขึ้น บ้านของเหล็กหมายถึงบ้านที่มีส่วนประกอบของเหล็กรูปพรรณ
บทที่สอง เอกสารและโครงงานที่เกี่ยวข้อง ในการจัดทำโครงงานสื่อการเรียนการสอนในวิชาส่วนประกอบอาคาร ทางคณะผู้จัดทำจึงได้ศึกษาเกี่ยวกับส่วนประกอบอาคารและหลักการต่างๆ จากเอกสารที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ หุ่นจำลอง ประเภทของหุ่นจำลอง การเขียนแบบ มาตราส่วนในการเขียนแบบ สื่อการสอน ประเภทสื่อการสอน เอกสารที่เกี่ยวข้อง หุ่นจำลอง หมายถึงวัสดุสามมิติที่สร้างขึ้นเพื่อเลียนแบบของจริง เนื่องจากข้อจำกัดบางประการที่ไม่สามารถใช้ของจริงประกอบการเรียนการสอนได้ เช่น การอธิบายของลักษณะและตำแหน่งของอวัยวะภายในร่างกายของคนหรือสัตว์ ดังนั้น ของจำลองจึงมีคุณค่าต่อการใกล้เคียงกับของจริง ประเภทของหุ่นจำลอง อาจแบ่งได้หลายประเภทตามลักษณะและความมุ่งความมุ่งหมายของหุ่นจำลอง แต่อย่างไรก็ตาม การแบ่งประเภทของหุ่นจำลองอาจแบ่งประเภทกันได้ไม่ชัดเจน เพราะแต่ละประเภทมีความเกี่ยวข้องและลักษณะที่ต่างกันอย่างมาก โดยแบ่งประเภทได้ดังนี้ หุ่นจำลองของจริงมีขนาดรูปร่างและรายละเอียดทุกอย่างเท่ากับของจริงทุกประการ ใช้แทนของจริงที่หาได้แต่ราคาแพงหรือเสียหายและแตกได้ หุ่นจำลองแบบขยายหรือย่อ เรียกอีกอย่างว่า หุ่นจำลองแบบมาตราส่วนทั้งหมดนี้ ย่อหรือขยายให้เล็กลงหรือใหญ่ขึ้นเป็นสัดส่วนของจริงทุกส่วน ที่มีประโยชน์ในการให้นักเรียนเข้ามาดูรายละเอียดและความสัมพันธ์ของจริงได้ หุ่นจำลองแบบภาษี แสดงเห็นลักษณะภายในตัดพื้น ตัดพื้นผิวภายนอกบางส่วนออกให้เห็นถึงชิ้นส่วนข้างในต่างๆ ประกอบอย่างไรจึงเป็นสิ่งสิ่งนั้นได้ หุ่นจำลองแบบเคลื่อนไหวทำงานได้ หุ่นจำลองแบบนี้สามารถแสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนไหวของการทำงานของวัตถุหรือเครื่องจักร หุ่นจำลองแบบนี้มีประโยชน์ในการสาธิตในสิ่งของต่างๆ หุ่นจำลองเลียนของจริง แบบนี้แสดงให้ถึงการประกอบของส่วนต่างๆ และของจริง จากที่เดิมอยู่ ส่วนมากจะใช้ประโยชน์ในการแสดงกระบวนการต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง หุ่นจำลองแบบแยกส่วน หุ่นจำลองแบบนี้แสดงให้เห็นส่วนหนึ่งหรือทั้งหมดของสิ่งนั้นว่าภายในสิ่งนั้นประกอบด้วยสิ่งย่อยๆ สามารถถอดเป็นส่วนๆ และประกอบได้เป็นหุ่นจำลอง การเขียนแบบ คือการเขียนที่แสดงเป็นภาพ รูปร่าง ลักษณะ และรายละเอียด ของแบบที่ออกไว้เพื่อให้นำมาสร้างเป็นของจริงได้ มาตราส่วนในการเขียนแบบ ใช้สำหรับการย่อหรือขยายส่วนของจริง เช่น การเขียนแบบก่อสร้างอาคารมาตราส่วน หนึ่งต่อร้อย ก็คือในแบบหนึ่งส่วนของจริงจะเท่ากับ หนึ่งร้อย ส่วน ถ้าประตูในแบบกำหนดให้ สอง เซนติเมตร ประตูจะเท่ากับของจริงอยู่ที่ สองร้อย เซนติเมตร หรือ สอง เมตร เป็นต้น สื่อการสอนหมายถึงวัสดุอุปกรณ์หรือวิธีการใดๆ ก็ตามที่เป็นตัวกลางหรือพาหะ ในการถ่ายทอดความรู้ ทัศนคติ ทักษะและประสบการณ์ไปสู่ผู้เรียน สื่อการสอนแต่ละชนิดมีคุณสมบัติพิเศษและมีคุณค่าในตัวของมันเอง ในการเก็บและแสดงความหมายที่เหมาะสมกับเนื้อหาและเทคนิคให้อย่างละเอียดและมีระบบ ประเภทสื่อการสอน หนึ่ง สื่อประเภทวัสดุ ได้แก่ สไลด์ แผ่นใส เอกสารตำรา สารเคมี สิ่งตีพิมพ์ต่างๆ สอง สื่อประเภทอุปกรณ์ ได้แก่ หุ่นจำลอง เครื่องเล่นเทปเสียง เครื่องเล่นวิทยุ สาม สื่อประเภทเทคนิคหรือวิธีการ ได้แก่การสาธิต การอธิบายเป็นกลุ่ม การฝึกปฏิบัติ การฝึกงาน สี่ สื่อประเภทคอมพิวเตอร์ ได้แก่ คอมพิวเตอร์ช่วยสอน การนำเสนอด้วยคอมพิวเตอร์ การใช้อินเทอร์เน็ต และอินเทอร์เน็ตเพื่อการสื่อสาร บทที่สาม วิธีดำเนินโครงงาน ในการทำโครงงานเรื่องสื่อการสอนในวิชาส่วนประกอบอาคาร กลุ่มผู้ศึกษามีวิธีการดำเนินโครงงานดังต่อไปนี้ วัสดุและอุปกรณ์ วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดทำโครงงานได้แก่ เหล็กกล่อง สามคูณสาม ยาว หก เมตร เหล็กกล่อง สามคูณหนึ่ง เหล็กตัว ซี สี่ นิ้ว เหล็กตัว ซี สาม นิ้ว สมาร์ทบอร์ด ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบ หนา สิบหก มิลลิเมตร วงกบประตู วงกบหน้าต่าง สมาร์ทบอร์ด ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบ หนา แปด มิลลิเมตร แผ่นสังกะสี หก ฟุต รายการอุปกรณ์ต่างๆ ตลับเมตร เครื่องตัดเหล็ก ฉาก เครื่องเชื่อม สว่าน ระดับน้ำ รวมทั้งหมดแล้ว ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด บาท แผงผังการดำเนินโครงงาน เริ่มต้น ประชุมกับสมาชิกในกลุ่มเพื่อศึกษาค้นคว้าหาข้อมูล เรื่องหัวข้อที่สนใจ นำมาเสนอโครงงาน วางแผนการจัดทำโครงงาน ดำเนินการจัดทำ ตรวจและปรับปรุงแก้ไข เขียนรายงานผลการดำเนินงาน นำเสนองาน สิ้นสุดโครงงาน วิธีดำเนินโครงงาน หนึ่ง ปรึกษากับสมาชิกในกลุ่มว่าสนใจในหัวข้อเรื่องใด สอง นำหัวข้อที่ได้ไปปรึกษากับครูที่ปรึกษา สาม ทำการจัดหาวัสดุและอุปกรณ์และคำนวณราคาที่ใช้ในการดำเนินการครั้งนี้ นำเหล็กกล่อง สามคูณสาม นิ้ว มาทำเป็นตัวเสา สี่เสาในการเชื่อมคานเพื่อยึดให้อยู่ ใช้เหล็กกล่องขนาด สามคูณหนึ่ง เชื่อมเป็นคานชั้นบนและคานพื้น ใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบ หนา สิบหก มิลลิเมตร ปูพื้น ทำการเชื่อมเหล็กเป็นหลังคาทรงจั่ว โดยการใช้เหล็กตัว ซี ในการขึ้นหลังคาและปูหลังคาโดยใช้สังกะสี ใช้เหล็กกล่อง สามคูณหนึ่ง ขึ้นโครงผนังและทำการจัดตั้งและติดตั้งวงกบประตูและหน้าต่าง ใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบ หนา แปด มิลลิเมตร ปูผนังโดยใช้น็อตยิงเข้ากับโครงเหล็ก เช็คความเรียบร้อยของชิ้นงานและทำความสะอาด เสร็จงานพร้อมนำเสนองาน เสร็จสิ้นการรายงานครับผม